ถึงแล้ว เอ้ย ต้องเลี้ยวไปจอดรถตรงไหนอ่ะ
ง่ายเลย
ถึงแล้วค่ะ โกดังข้าว เราจะมากินกาแฟ
เขาเปิดหรือเปล่า
เปิดจ้า มีพนักงานอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ เฮ้ย นี่สวยจังอ่ะ
อืมใหญ่อะครับ
เป็นวิดีโอแป๊บนึง ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยไป เฮ้ย มีไวน์ด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายทำคลิปแป๊บนึง ว้าว ร้านน่านั่งมากค่ะ ข้างใน อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ เป็นบริเวณด้านนอก พ่อไปนั่งก่อนเลย เดี๋ยวเดินเข้าไป ข้างในก็ได้นะ บรรยากาศข้างในนะคะ น่าสนอยู่ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย สั่งเลย สั่งเลย อุ้ยน่าชวนแม่มาด้วยเนาะ มีอาหารด้วยนะคะ มีอาหารแล้วก็มีน้ำนะคะ เป็นพวกสเต็กนะคะ เป็นพวกข้าวผัด โอ้น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันนะคะ เนี่ยค่ะพ่อซื้อดูไวน์ให้หน่อยดิ
ทำไม
ซื้อไปกินสักขวดดีน่าอร่อย มันไวน์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ เนี่ยยังมีป้ายอยู่นะแม่
เออ
ไม่ได้ไปก้มลงไปดู
อุ้ยนี่ไงขนมปังไอติม มีไอติมด้วยนะคะ วันนี้เรามาเจอนาริตะด้วยนะคะ เจอนาริตะน้อยด้วย นาริตะมากับป้าแจ๋ว สวัสดีค่ะ คนฉวยของแม่แพรว เราสั่งน้ำมา4แก้วนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำส้มปั่นนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ
แดงมะนาว
แดงโซดา แดงโซดามะนาว อันนี้เป็นกาแฟลิ้นจี่นะคะ อันนี้เป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้ง น่ากินจังเลยซาลาเปาขนมจีบนะคะ ซาลาเปาขนมจีบ
ไม่อยากกินหรอก
ใส่ตะกร้าน่ารักเชียวนะคะ เฟรนช์ฟราย อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ อร่อยมาก น่ากินมาก